หลายๆนโยบายของเราเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีมาก จะไม่มีนโยบายที่ขายฝัน เราไม่พูดในสิ่งที่มันทำไม่ได้จริงเพราะเรารู้ว่างบประมาณประเทศเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
ข้อจำกัดของประเทศเป็นอะไร และพื้นที่ตรงไหนที่มันพัฒนาต่อยอดได้เราเองก็มีตำแหน่งของรัฐมนตรีอยู่
อืม
4 คน เดี๋ยวพี่ๆ4ท่านเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของพวกเราที่จะไปผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริงค่ะ วันที่ลุงตู่เนี่ยประกาศออกมาว่าลุงตู่เนี่ยไม่อยู่กับพรรคแล้ว
อืม
นะคะต้องบอกว่าในทางตรงกันข้ามเนี่ยพวกเรารู้สึกว่า 36 สสที่เรามีในมือ อันนี้คือต้นทุนที่เราได้มา
ค่ะ
อันนี้คือโอกาสที่เราได้รับมา
อืม
เราจะทำกับโอกาสเนี่ยอย่างไรให้ดีที่สุด
อืม
เสียงของ 4.7 ล้านเสียงของพี่น้องที่เลือกเรามานะคะ เราจะทำยังไงให้เสียงเขาเนี่ยไม่เวสไม่เสียค่าไปให้ได้มากที่สุด คนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวคงจะท้อแท้ เดี๋ยวคงจะสลายตัวกันไป ในทางตรงกันข้ามต้องแอบเล่าให้ฟังเลยว่าจริงๆอ่ะมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเราเริ่มฮึกเหิมขึ้นมาอยากที่จะทำ
อืม
มากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรามีต้นทุนเนี่ยในมือแล้วที่ลุงตู่ทำไว้เราอยากทำให้มันดีที่สุด
มีคำพูดของคนจำนวนหนึ่ง เขาก็บอกว่า
ค่ะ
แม้พอลุงตู่ไปเนี่ยรวมไทยสร้างชาติแย่มากจู่ๆก็ไปรวมกับเขานี่เป็นการทิ้งอุดมการณ์เนื่องจากไม่มีลุงตู่แล้วอ่ะเนเน่อธิบายเลยครับ
อุดมการณ์ของเราก็ยังคงยึดมั่นคงเดิมในเรื่องของการปกป้องรักษาในเรื่องชาติศาสตร์แล้วก็กษัตริย์ อันนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ค่ะ
ต้องบอกว่าการร่วมรัฐบาลครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากมาก แต่ว่าเราต้องเอาความรู้สึกของเราเอาอคติ ทัศนคติส่วนตัวของเราวางไว้ด้านข้างก่อน
อืม
และเราต้องประเมินสถานการณ์ตามหลักความเป็นจริงว่าเมื่อผลการเลือกตั้งมันออกมา รวมไทยสร้างชาติเรามี 36 สส และตอนนี้ถ้าเราได้ร่วมรัฐบาลเนี่ย มันก็คงจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ทำหน้าที่การเป็น watchdog
ค่ะ
ในการได้ตรวจสอบการทำงานได้อย่างใกล้ชิดมากกว่าการไปเป็นฝ่ายค้านเราประเมินในตรงนี้
พูดง่ายๆคือตรวจสอบจากวงในถูกไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเรามองว่าเนี่ยแหละคือจุดที่เราจะต้องไปยืนแม้มันจะ เป็นการตัดสินใจที่ยากก็ตามแต่มันก็ต้องทำ
แล้วก็ขัดใจ FC ด้วยนะ
มันต้องทำนะคะมันต้องทำเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่ที่สุด
อ่าฮะ ชอบคำพูดคุณพีนะบอกว่าเราคงต้องเดินข้างหน้านะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามองไปข้างหลัง
ใช่
มันก็คงเดินหน้าประเทศชาติไม่ได้ต้องถามเนเน่เป็นคำถามสุดท้าย
ค่ะ
หลายคนมีความคาดหวังตัวตึงนะคะ
ท่านพีรพันธ์เองเนี่ยมีวุฒิภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยมมากนะคะท่านก็ลุกขึ้นมาเลยแล้วประกาศว่าจุดยืนของเราเนาะเราจะให้ความสำคัญในเลือกคนที่เหมาะส
ครับ
มมีความสามารถและสามารถในการผลักดันนโยบายที่เราคิดไว้เนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองคนที่ไปเป็นรัฐมนตรีคือตัวแทนของพรรค
ค่ะ ค่ะ
ไทยสร้างชาติเองเราเดินหน้าทำงานแล้วท่านสุพัฒนพงษ์เองหรือว่าหม่อมปืนที่หลายคนที่บอกว่าเป็นตัวตึงเนี่ยก็เดินหน้าทำงานมีการคุยในเรื่องของตัวราคาของพลังงานอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการทำงานที่เริ่มต้นเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมีท่านพีรพันธ์อยู่ก็เหมือนได้ตัวตึงทั้งทีม <laughs> อเวนเจอร์มาเนี่ยแหละค่ะ
เอา